สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับ Madam Esan Pasaab Chanel อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้มาดามก็กำลังสิย้ายต้นบักนาวจ้ะพี่น้อง พอดีว่าสิเอาเอ็ดฮ่ม พอดีกกบักนาวมันละอยู่ในฮ่ม บัดนี้ก็เลยสิเอามันออกไปข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง กกบักนาวมันอยู่ในฮ่มจังซี่ ต้นไม้มันต้องอยู่ในแสงแดดเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีแสงมันก็ตายเนาะ วันนี้มาดามสิเอาออก ตอนนี้มาดามก็ได้เอาดินย้ายออกไปแล้วล่ะน้อยนึงนี่ มาดามก็ตักดินใส่บุงกีเนี่ยออกไปเทใส่ทางนอกเนี่ย เห็นบ่ ตอนนี้ดึงขึ้นแล้วมันบ่ขึ้นพี่น้อง มันสงสัยมันยังฮากแก้วมัน ฮากใหญ่มัน เดี๋ยวมาดามก็สิค่อยๆตักขี้ดินออกก่อนล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วจึงสิย้ายไปข้างหน้าเฮือนพุ้นล่ะจ้ะ
มันสิขึ้นแล้ว
<laughs> มาดามมาเอ็ดซอยพี่น้อง เอามาดามหัวถิ่มลงหั้นเด้อ หัวถิ่มลงหั้นแล้วบ่ได้หัวฝรั่งซ้ำเด้อ เออ
ตายอยู่นี่เนาะ
ตายหัวซุบใส่อันกระถางบักนาวเลย เด็ดสมอลลี่เลย ตัดออกบ่ ตัดออกเลยบ่
แม่น
เฮ็ดจั่งใด ตัดออกเลยบ่ มันสิบ่ตายบ่แม่ดิด
บ่ตาย หักเนาะ หักเดียว
ออกยังบัดนี้
ออกไป
เอายกมาบัดนี้ ใส่มาดามเลยล่ะมื้อนี้ เบิ่งเด้อ หนามปักมือเด้อ พี่ มาทางพี่ เออ เอาวางไว้ก่อนแม่เด็ด นั่นน่ะ สั้นไว้ นี่ล่ะ สั้นไว้เสานี่ เออ แล้วค่อยสิตักอันนั้นออกก่อน กกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เอา บัดนี้มาดามขอตักขี้ดินให้มันเสร็จก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แล้วจึงสิเอาไปย้ายมันไปปลูกทางหน้าเฮือนพุ้นล่ะจ้ะ